นะครับ คือพี่หญิงเขาตอบค่อนข้างเป๊ะมากๆนะครับ
ไม่รู้เปล่าตอบได้เปล่า
ไม่อะไรนะ
ตัวเองตอบได้หรือเปล่า
นี่ไงมีคนตอบอยู่นี่ มีคนตอบถูกไหมนะ ต้องทั้งปี ต้องทั้งเดือน และต้องทั้งวันเลยนะ เฮ้ย มีคนตอบถูกด้วยเหรอ โอ้โห โหดเกิน
อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
นี่คุณ ผมว่าคุณต้องเปิดสองจอแน่ๆเลยอะเปิดสองจอ แล้วก็แบบอีกจอหนึ่งคือกำลังดู ดูไฟเซลล์อยู่แล้วแบบ
ว่า ใครจะไปหาเจอ
ไถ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 อะไรเงี้ย ได้ยังหกอันนี้คือคำเอ่อข้อหกข้อหกได้แล้วนะ ผมว้าวมากๆนะ คนที่ตอบถูกนะครับผม The correct answer guys is very amazing นะ The correct answer นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบสอง วันนะครับผม The correct answer is seventeen years four months and
เก่ง มากเลย
twelve days.
อุ๊ยพี่ หญิงดีใจ
Very good นะ very good.